นทั้งหมดลุก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คาบแรกวันนี้เนี่ยเราจะมาเริ่มเรียนในรายวิชาสังคมศึกษานะคะ หนูจำได้ไหมว่าคาบที่ผ่านมาเราเรียนสังคมศึกษาเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ
ทรัพยากร
เราเรียนเกี่ยวกับเรื่องทรัพยากรใช่ไหมคะ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าส่วนนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของเศรษฐศาสตร์นะคะ เป็นเรื่องใกล้ตัวของเรามากๆเลยค่ะ เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันนะคะ ซึ่งคาบที่ผ่านมาเราก็จะพูดถึงการจัดการทรัพยากรใช่ไหมคะ ว่าทรัพยากรนั้นมีอยู่ยังไง มีอยู่จำกัดไหมคะ
จำกัด
จำกัดแต่กลับกันความต้องการของมนุษย์เราเป็นยังไงคะ
ไร้ขีดจำกัด
ไร้ขีดจำกัดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์เราค่ะต้องจัดสรรทรัพยากรเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดใช่ไหมคะ เพื่อให้ใช้ประโยชน์เนี่ยได้มากที่สุดผ่านรูปแบบสินค้านะคะ และในวันนี้เองค่ะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องสินค้าและบริการนั่นเอง มีใครรู้จักไหมคะว่าสินค้าหมายถึงอะไร บริการหมายถึงอะไร มีแบบพอยกตัวอย่างให้ครูได้ไหมว่าสินค้าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง มีค่ะ
มีค่ะ
ยกมือค่ะ
เขาคือถุงเท้ารองเท้าครับ
อ๋อ ของภูสิทธิ์บอกว่าสินค้าเนี่ยคือถุงเท้ารองเท้า นอกเหนือจากภูสิทธิ์นี่มีใครยกตัวอย่างอะไรคะ
เสื้อผ้าแชมพู ยาสีฟันแปรงฟัน
เออ ถูกต้องนะคะที่หนูพูดมาเนี่ยก็คือสินค้าหมดเลยนะคะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าสินค้าเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรมนะคะ สามารถจับต้องได้หรือว่าซื้อขายแลกเปลี่ยนได้ค่ะ แต่กับการบริการ บริการนี่ก็จะหมายถึงไงคะ การบริการการช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะ เกิดความพึงพอใจของผู้ใช้บริการอย่างเงี้ยค่ะ หนูลองยกตัวอย่างบริการมาสักสองบริการได้ไหม
ครับ รถประจำทางกับร้านตัดผม
เออรถประจำทางแล้วก็ร้านตัดผมค่ะ ค่ะใช่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายจริงๆนะคะว่ามันหมายถึงอะไรนะคะ นี่เขาบอกว่าสินค้านะคะเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้นะคะ สามารถนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนได้เหมือนกับที่ครูบอกเมื่อกี้ค่ะ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์เรานี่แหละนะคะ แต่กับการนะคะบริการเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ไม่มีตัวตนนะคะ เป็นกระบวนการหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยเพื่อเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่ต้องการใช้บริการค่ะ จะเกิดความพึงพอใจอย่างเงี้ย อย่างเช่นว่าแพรวาบอกร้านตัดผมใช่ไหมคะ ถ้าเราไปใช้บริการร้านตัดผม ถ้าเราเกิดความพึงพอใจแบบ อย่างเช่นว่าตัดผมดีอ่าแม่ค้าน่ารักอย่างเงี้ย เราจะกลับไปใช้ซ้ำไหมคะ
ใช่
กลับไปใช้ซ้ำ แต่ถ้ากลับกันแม่ค้าแบบตัดให้แบบตัดผมไม่ไม่ไม่ค่อยดี พูดพูดจาก็ไม่เพราะอย่างเงี้ยหนูจะไปไหม
ไม่
นี่คือความพึงพอใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ สินค้าและบริการนะคะ นี่สินค้า อย่างเช่นมีอะไรบ้างหนูลองดูสิ
นาฬิกา ส
สบุ
ม
ู่
ด ขนมเค
ขนมเค
เออ
้ก
แล้วบริการล่ะคะ
แร
แครป
ร้านตัดผม
ร้านตัดผ ม
เออ
โรงเรียน
ค่ะถูกต้องแล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็คือบริการ เดี๋ยวครูจะให้หนูชมโฆษณา แล้วให้ตอบครูว่าโฆษณาที่หนูเห็นเนี่ย มันเป็นสินค้าหรือบริการนะคะ หนูพอแยกออกหรือยังว่าสินค้าเป็นยังไงบริการเป็นยังไง
พอแยกออก
พอแล้วครับ
พอแยกออกแล้วนะคะ โอเคนะคะ
ใหม่ โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่ทำจากนมโคคุณภาพ และน้ำผลไม้แท้ เต็มรสชาติ ผลเนี้ยก็ขอไปอยู่ในไอวี่นะ คัดสรรน้ำผลไม้แท้ที่เก็บในช่วงเวลาที่ดี ผสมน้ำนมโคคุณภาพ พร้อมวิตามินพลัส โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่คัดสรรมาดี มีแต่ความอร่อย
โอเค ที่หนูเห็นมันเป็นสินค้าหรือบริการคะ
สินค้า
เขาขายอะไรเอ่ย
นมไอวี่
นม
นมโคแท้
อ่า เขาขายนมนะคะ นมเปรี้ยวหรือเปล่า อันนี้ครูก็ไม่ อ่า ไม่ ไม่ค่อยแน่ใจนะคะว่าเป็นอะไร นี่อย่างเช่นตรงนี้นะคะ อันนี้ครูมาให้ กว่าที่จะผลิตสินค้าได้หนึ่งอย่างเนี่ย มันต้องผ่านกระบวนการผลิตนะคะ กระบวนการผลิตของเรานั้นมีสี่ปัจจัยการผลิต ได้แก่อะไรบ้างหนูรู้ไหม รู้ไหมคะ
รู้ครับ
มีอะไรบ้าง
ที่ดินทุน
อ่า
แรงงาน ผู้ประกอบการ
ใช่แล้วล่ะค่ะ มันต้องมีสี่ปัจจัยการผลิตนี้นะคะ ถึงจะได้รูปแบบสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นี่อันนี้ครูลองมาให้หนูดูนะคะ หนูลองดูซิว่า อันนี้เป็นสีใช่ไหมคะ กว่าที่จะมาเป็นสีเนี่ย เราต้องมีผู้ผลิตไหม
มี
มีไหมคะ มีที่ดินในการผลิตไหม
มี
มีนะคะ หนูลองดูว่าที่ดินการผลิตเนี่ยมันอยู่ตรงไหน มีไหมคะ
ตรงนี้ครับ
ตรงไหน
ตรงนี้ครับ
อ๋อ ใช่แล้วล่ะค่ะ ที่ไหนคะ อ่านให้เพื่อนฟังซิ
ยี่สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด
หมู่อะไรคะ
หมู่เกา
หมู่เก้้า
เห็นไหมเพื่อนเห็นไหมคะ
เห็นครับ
อ่าหมู่เก้าอยู่จังหวัดอะไร
จังหวัด
จังหวัดอะไรคะ จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้เป็นอะไร เป็นส่วนของอะไร
ส
เอาสี
เป็นส่วนของที่ดินใช่ไหมคะ
ใช่
ส่วนผู้ประกอบการมีไหม
ผู้ปกครอง
ผู้ประกอบการมีไหมคะ
มี
ที่ไหนเอ่ย
นี่ครับ
ตรงไหน อ่าหนูหนูพูดให้เพื่อนฟังซิอยู่ที่ไหน บริษัทอะไรคะ
บริษัทดี
บ ริ
เอสเอสยาม
เอ สยาม
อ่าอันนี้ก็คือในส่วนของผู้
ประกอบการ
ประกอบการนะคะ อย่างที่ครูบอกค่ะ กว่าที่เราจะได้สินค้าหรือบริการมาเนี่ยเราก็ต้องมีปัจจัยการผลิตนะคะ ปัจจัยการผลิตสินค้าและบริการในที่นี้จะจำแนกออกเป็นสี่อย่าง อย่างแรกนะคะก็จะเป็นที่ดินใช่ไหมอย่างเช่นที่หนูพูดแล้วถูกต้องเลย ที่ดินแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติใช่ไหมคะก็อย่างเช่นว่าอ่าแปลงนา หรือว่าเป็นสวนยางอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือเป็นที่ดินนะคะ รวมถึงทรัพยากรธรรมชาติ ไม่ว่าจะอยู่บนดิน หรือว่าใต้ดินนะคะ บนดินก็จะมีอะไรบ้าง ปลา
มีปลา
สัตว์ป่าอย่างเงี้ยค่ะค่ะ มีต้นไม้ใช่ไหม แล้วภายในดินหรือว่าใต้ดินเนี่ยมันจะมีอะไรคะ
มีแร่
แร่ธาตุ
อ่า
และบ่อน้ำมัน
อ่าแร่ธาตุน้ำมันใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือรวมเป็นที่ดินหมดเลยนะคะ นอกเหนือจากที่ดินนะคะ ก็จะมีแรงงานนะคะ แรงงานก็คือผู้ที่ใช้แรงงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านสติปัญญา หรือว่าใช้กำลังนะคะ ความสามารถต่างๆ เพื่อให้ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการชิ้นนั้นๆนะคะ นี่คือแรงงาน ส่วนต่อไปนะคะก็คือทุน ทุนก็คือเป็นวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องจักรนะคะที่เราใช้ในการผลิต อย่างเช่นว่าเครื่องจักรรถไถอย่างเงี้ยนี่คือทุนนะคะ เครื่องมือต่างๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนของทุน ส่วนต่อไปนะคะก็คือผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการเนี่ยก็คือผู้ที่ดำเนินการผลิตสินค้าและบริการนะคะ หรือว่านำเอาปัจจัยการผลิตกระบวนการต่างๆเนี่ยเพื่อมาตอบสนองความต้องการของตัวของเราเองนะคะของมนุษย์นะคะ หนูพอแยกออกหรือยังว่าปัจจัยการผลิตสี่อย่างนี้มีอะไรบ้าง และแต่ละอย่างเนี่ยหมายความว่าอะไร
แยกออกแล้วครับ
อ๋อแยกออกแล้วนะคะเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้หนูลองทำกิจกรรมดูนะคะ
แยกออกแล้วค่ะ
ลองทำกิจกรรมดู โดยครูจะมีนี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นในส่วนของแผ่นป้ายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้หนูไปติดนะคะ ไปติดในส่วนที่ถูกต้องอ่ะใครจะมาติดคนแรก
ผม
อ่ามาเลยค่ะอาตยานี่นะคะ อันนี้หนูได้อะไรที่ครูแจกหนูบอกเพื่อนซิว่าหนูได้อะไร ได้อะไรคะ
เครื่องมือเครื่องจักร
อ่ะ อ่ะโชว์ให้เพื่อนดูด้วย เครื่องมือเครื่องจักรมันเป็นส่วนของอะไร
เป็นส่วนของ
อะไรเอ่ย ที่ดินทุนแรงงาน ผู้ประกอบการอ่าเป็นส่วนของทุนนะคะ
ทุน
ถูกไหมคะ
ถู
อ่าถูกนะคะอ่าไปติดเลยค่ะอ่าคนต่อไปใครคะค่ะครูสิทธิ์นะคะครูสิทธิ์จะได้อ่ะนี่หนูได้อะไรหนูบอกเพื่อน
ก
นี่ค่ะหนูได้อะไรหนูโชว์ให้เพื่อนดู
ได้วิศวกรและอากาศ
อ่าได้วิศวกรและอากาศวิศวกรหนูคิดว่ามันอยู่ในส่วนของอะไร
แรงงาน
อ่าแล้วอากาศล่ะคะ
ที่ดิน
อ่าถูกถูกไหมคะ
ถูกต้อง
อ่าถูกต้องต่อไปใครคะอ่ามาเลยค่ะน้องพัดมาเลย นี่น้องพัดได้อันนี้นะคะอ่าหนูบอกเพื่อนซิหนูได้อะไร
โรงงาน
โรงงานกับอะไรคะกรรมอะไร
กรรมกร
อ่าโรงงานกับกรรมกรโรงงานหนูคิดว่าเป็นอันไหน
โรงงานเป็น
อ่าโรงงานเป็นทุนนะคะกรรมกรล่ะคะ
แรงงาน
อ่าถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ถูกครับ
ถูกนะคะอ่าเดี๋ยวเรารอสองคนนี้ติดแป๊บหนึ่งนะคะอ่าคนต่อไปมาเลยนะคะ
รู้ค่ะ
อ่าค่ะนี่นะคะอ่ะอันนี้หนูได้อะไรหนูบอกเพื่อนสิ
เจ้าของสาขากับผู้จัดการ
เออเจ้าของสาขากับผู้จัดการนะคะหนูคิดว่ามันเป็นส่วนไหน
เป็นผู้ประกอบการ
ผู้ประกอบการ
เออผู้ประกอบการถูกไหมคะ
ถูก
ถูก
เออถูกอ่ะคนสุดท้ายนะคะหนูได้อะไรคะหนูบอกเพื่อน
ต้นไม้
ต้นไม้อยู่ในส่วนไหน
ที่ดิน
ถูกไหม
ถ
เออูถูกต้องนะคะหนูลองช่วยกันตรวจเช็คดูมีไหมมีใครติดผิดที่ไหมคะมีไหมคะ
ก
ไม่
ที่ดินตรงนี้มีอะไรบ้างที่เพื่อนติดมีอะไรบ้างคะ
มี มีอากาศกับต้นไม้
อากาศกับต้นไม้นอกเหนือจากอากาศกับต้นไม้เนี่ยมีใครยกตัวอย่างนอกเหนือจากนี้ให้ครูได้ไหม
แร่ธาตุ
อะไรอีกคะแร่ธาตุ
พระอาทิตย์
แดด
เออแสงแดดใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำเลยนะ
มีน้
น้ำ
เออน้ำมันก็ใช่นะคะเป็นพวกสัตว์ป่าเนี่ยก็ใช่สัตว์ต่างๆปลาอ่าสุนัขอะไรเงี้ยวัวนี่ก็คือเราจะรวมที่ที่ดินหมดเลยนะคะส่วนทุนมีอะไรบ้างตรงนี้
ทุน เครื่องจักรเครื่องมือ
ำจากเครื่องจักรเครื่องมือ
อ่าโรงงานนะคะส่วนแรงงานก็จะมีอะไรนะวิศวก
โรงงาน
วิศว
ร
กรกับกรรมกร
ค่ะ กับอะไร กรรมกรและอันสุดท้ายคือผู้ประกอบการใช่ไหมก็จะเป็นเจ้าของ
เจ้าของ
เจ้าของสาข
สาขา
สาขา
าผู้
อ่าแล้วก็
ผู้จัดก
จัดก
ผู้จัด
าร
าร
การสาขาใช่ไหมคะหนูพอแยกออกหรือยังว่าปัจจัยการผลิตสี่อย่างนี้เป็นยังไง
แยกออกแล้ว
แยกออกแล้วนะคะเดี๋ยวครูเนี่ยจะให้หนูลองทำใบงานนะคะครูจะลองให้หนูทำใบงานนะคะว่าตรวจเช็คนะคะตรวจตรวจเช็คว่าหนูเนี่ยรู้จริงหรือไม่นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวครูให้เวลาหนูทำนะคะอันนี้ก็จะมีสองข้อย่อยนะคะอ่ะหนูช่วยกันแจก ค่ะ อ่าหนูได้เสร็จหนูทำเลยนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจส่วนไหนเนี่ยสามารถปรึกษากันได้นะคะ ค่ะ ทำเลยค่ะภูสิทธิ์ทำเลย ค่ะ เดี๋ยวครูจะให้หนูอ่าส่งใบงานในคาบหน้านะคะ โอเคไหม
โอเคครับ
โอเคครับ
อ่ะ แล้วก็คาบหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงนะคะ ปัจจัยอื่นๆที่เป็นตัวกำหนดสินค้าและบริการนะคะ หนูสามารถไปศึกษามาล่วงหน้าก่อนได้นะคะ อ่าหัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดลุก นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
กดเลย